ผมจะนำเสนอเรื่องนี้สักนิดหนึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมาสัก 2 ทุ่มเมืองพัทยา
ค่ะ
พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งมีอาการหลอนลักษณะสติแตก ป้วนเปี้ยอยู่ในวัดบุญกัญจนาราม อยู่ที่หนองเปือบางละมุงชลบุรี ตำรวจรับแจ้งรีบไปตรวจสอบพบว่าพระเทียนทาวิน ลักษณะพูดกันตรงๆ คล้าย LGBTQ แต่ยังไม่ทันถามอะไรเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น และอยู่ในอาการหลอน
พูดจาวกไปวนมาเดินอยู่ในวัดนั่นแหละค่ะ
พูดพร่ำว่า
อยากจะไปขึ้นศาลจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แล้วอ้างว่า
มีหลักฐานการปลอมแปลงการบ้านทั้งหมดแล้วก็ชูเอกสารซึ่งมันยับยุยี่ถืออยู่ในมือเนี่ยหลายแผ่นเลยค่ะ
คงจะมีกรณีที่มีอะไรอัดอั้นตันใจอะนะเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่มันมีอาการหลอนไง นักข่าวกับเจ้าหน้าที่พยายามจะถามว่าเป็นอะไรมีอะไรให้ช่วยไหม พระรูปนี้บอกเฉยเลยเสพไอซ์ไปตอนเช้า ติดต่อกับเด็กวัดที่เคยคบหากันในกลุ่มเก้งกวาง ให้หามาถวาย ยาไอซ์ ตำรวจขอตรวจสารเสพติด
แต่พระเทียนทาวินก็ยืนยันจะไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวค่ะ
ก็งุนงงและโกลาหลกันพอสมควร กว่าจะเกลี้ยกล่อมพระรูปนี้ให้ไปโรงพักเพื่อจะตรวจปัสสาวะ ดูภาพบรรยากาศเถอะ
ชั้นศาลเรื่องอะไรเราจะไปศาลเรื่องอะไร
ก็ขอพูดในชั้นศาล
ไม่แล้วเราจะไปเรื่องอะไรเราจะไปศาลเรื่องอะไร เหตุอะไรที่เราจะไปศาล
เป็นรับใช้หลวงพ่อท่านอย่างเงี้ยหนูก็เลยคุยเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ตามภาษาเก้งกวางอะไรอะครับแต่หนู
เราใช้ยอมรับนะเราใช้ไอซ์มา
ใช่
เดี๋ยวเราไปตรวจปัสสาวะก่อนเบื้องต้น ตรวจปัสสาวะมาก่อน
ทำอะไรผิดครับ
ใส่ข้างหน้านี่นะ
อ่ะถ่ายดิฉันอยู่ตรงนี้
ไม่ตรวจแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลสมใจอยากเลยไปหาที่นั่งรอไป คุยไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ยินยอมในที่สุดแต่ใช้เวลาพอสมควรตำรวจก็จูงมือไปโรงพัก ไปถึงโรงพักอีก3 ชั่วโมงอ่ะ
ก็ยังไม่ยอมให้ตรวจนะคะพอไปถึงได้ยอมว่าตรวจออกมาแล้วฉี่เป็นสีม่วงเนี่ยค่ะ
นี่ดู เมื่อสักครู่ไปโรงพัก เกลี้ยกล่อมไปอีก3 ชั่วโมงถึงจะยอมให้ตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
ก่อนจะนำตัวไป ให้สึกกับเจ้าวาดวัดต่อไปและดำเนินคดีตามกฎหมาย 6:26 น.เรื่องแบบนี้ยังเกิดขึ้นรายวันเดี๋ยวกลับมาครับ